ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็ ร้อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป SpaWorld กัน ฝนเริ่มตกกี่โมงนี่ ทุ่มหนึ่งมั้งอาจจะตก ก็คือวันนี้ไม่ตกนั่นเอง โอเค ไปเอาเครื่องดื่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ นี่ก็เที่ยงแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ไปกินข้าวเที่ยงที่ SpaWorld กันเลยเนาะแล้วก็ค่อยกิจกรรม alone เหมือนเดิม <laughs> ก็คือว่าหัวมันหน้ามันยังไม่ได้อาบน้ำไง ก็เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อน โอ้แดดเปรี้ยงนะคะ ลองหน่อยดู เธอ อยู่ดีวันนี้ไปกับน้องมิว น่าเกลียดจังเลยอ่ะ ได้มาแล้วนะ อันนี้เป็น drink ใหม่ <coughs> ตะกี้เจอเพื่อนที่สี่แยก เดี๋ยวรออีกอันหนึ่ง เดี๋ยวไปให้ เออ อ้าวเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะเพื่อนยืนขอตังค์อยู่ตรงนี้ อ้าวเพื่อนหนีร้อนไปแล้ว อดกินน้ำสตาร์บัคเลยอุตส่าห์ซื้อมานี่ อ้าว อดเลย กี่ครั้ง แยกเมื่อกี้ใช่ไหมฟิวอ่ะแยกนี้ แยกนี้ มีเพื่อนฉันเห็นนะ นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนยืนอยู่เห็นปะ
Turn right onto Springfield Boulevard.
ฉั นอยู่เอาไปเลย มาเดินมาแล้ว โอ้ยไฟเขียว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอา You welcome. <laughs> อากาศดีมากเลยอ่ะ แต่ก็ร้อนตอกแรบเหมือนกันนะจ๊ะ อีก 20 นาทีก็ถึงแล้วสปาเวิลด์ของเรา ตลกมากเลยอ่ะเมื่อกี้ <laughs> ไฟเขียว <laughs> แต่ก็ได้ให้ไปแล้วนะคะ เป็นแบบว่า passion fruit lemonade เนาะ ป้าแกคงคอแห้งมาก ดีใจใหญ่เลย happy ขับรถต่อนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สปาเวิลด์ ว้ายไฟแดง Fairfax County ก็ แอบขจีสวยงามดีนะ มันยังไงล่ะ มันก็แดดแรงนะ แต่มันมืดมืดมันก้อนดำๆนะเมฆนะ โอเค ในที่สุดก็ถึงแล้ว มีน้องมิวร้องเพลงฟังมาตลอดทาง ร้องเพลงเป็นเพื่อนให้ฟังตลอดทางเลย เดี๋ยวเราจะเข้ากันไปแล้วเด้อ เข้ามาแล้วได้เสื้อกับกางเกง เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนนะจ๊ะ เก็บรองเท้าเรียบร้อยแล้วในล็อกเกอร์ เบอร์ อะไร เบอร์ 2027 นี่ เป็นไงอ่ะ ไม่ได้มาเป็นปีเลย เหม็น อู้เหม็น เหม็นยิ่งกว่า ล็อกเกอร์เรา20 27เจอแล้ว เจอแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วนะจ๊ะ แปลงร่างเสร็จแล้ว ก่อนอื่นเราก็ไปรับประทานอาหารกันนะคะชุดเซ็กซี่มาก กินข้าวก่อน เดี๋ยว มาถึงก็กินก่อนจ้า ฉันได้ยินเสียงติ๊งเบอร์ 13 lucky number いただきます อาหารเกาหลีไงไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น ตายเรียบ เดี๋ยวต้องไปลงน้ำแล้วเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอห้ามเอาโทรศัพท์เข้าไป ถ้าแล้วก็เสร็จแล้วก็จะสครับขัดตัวแล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่า มีเวลาว่างก็จะ นวด ด้วยเนาะ นี่ก็จะเป็นห้องต่างๆ ห้องต่างๆ อันนี้ห้อง Amethyst Gem โอ้ย ตรงนั้น 115 องศา ตรงนี้ 165ตัวแดงไปหมดเลยแก เปลี่ยนชุดดีกว่า รู้สึกโล่งมากเลยอะสบาย ตลกมากอะก็คือมาทีไรก็ต้องเตรียมใจใช่ไหม เพราะว่า นางก็จะเหมือนแบบผัวซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ย ขัดแบบอย่างโกรธ ก็จะเห็นเราเป็นกระทะแล้วเอาฝอยมาขัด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  คือไม่เหลือแล้วขี้ไคล ผิวเนียนมากตอนนี้ แล้วก็เมื่อกี้ใช่ป่ะ ไป พอขัดตัวเสร็จ ก็ขึ้นมาอาบน้ำ คือทุกคนก็ต้องแก้ผ้าหมดอยู่แล้วใช่ไหม มันก็ถ่ายข้างในไม่ได้ แล้วมีฝรั่งคนหนึ่งมาถามว่า you ทำนมที่ไหนเจ็บไหม ชอบไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยบอก ก็เลยบอกไป ตลกดี อยู่ดีก็มาถาม โอ้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือที่เรามาที่นี่บ่อยใช่ป่ะ มันไม่เคยเลยเว้ยที่มันจะไม่มีคนในสระน้ำเลย แต่มันไม่มีเลยแก ไม่มีอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แกเล่นน้ำเหมือนเป็นที่บ้านตัวเองเลย เป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง 40 นาทีเลยนะ ก็มีคนเริ่มเข้ามา ประมาณ 7-8 คน แล้วเราก็ไปขัดตัว แล้วก็อาบน้ำเจอคนถามเรื่องนม ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ออกมาก็คือ <sighs> ไปถามว่ามี นวดอโลมาไหมนางก็บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วเด้อ ก็นั่นแหละ ก็ประหยัดไป ตอนนี้ก็มานั่งที่ ห้อง อเนกประสงค์ ข้างหลังก็จะเป็น ตู้เตาอบ พิซซ่า <laughs> ก็คือเข้าไปเมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดูตอนแรก 165 องศาบ้าง 80 องศาบ้าง ที่นี่ก็จะมี นวดนั่นนี่ นวดเท้าขัดตัว อย่างเงี้ยดีก็มาพักผ่อนได้ ก่อนโควิดนะ มันก็เปิด 24 ชั่วโมง แต่ตอนเนี้ย ทุกวันก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ก็คือแบบว่า น่าสงสารน่ะ ก็คือมาสนับสนุน local business อะไรประมาณนี้ไง <sighs> ดีใจมากเลยได้ขัดขี้ไคล ต้องลองนะ ต้องมานะ แล้วต้องเตรียมตัวมาด้วยว่า เจ็บ แต่หลุดดี เป็นแบบโกโก้ครันช์เต็มเตียงเลย ลักษณะเตียงก็จะเป็นแบบว่า เตียงผ่าตัดขนาดเท่านั้น แล้วก็ปูด้วยผ้ายาง ผ้ายางเหมือนร้านข้าวแกงเมืองไทยอ่ะ <laughs> นางก็จะ แล้วคนนวดนะก็จะมี2อย่าง ก็คือเป็นอาจุมม่า ไม่อ้วนไปเลยก็จะผอมมาก แต่ว่าผอมนี่ก็คือมีพุงโลโลย้อยๆอย่างเงี้ยไง นางก็จะพูดกับเราแค่3คำ face up face down แล้วก็ side <laughs> นางก็จะขัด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 แล้วก็ อย่างนี้ไง นางก็จะแบบว่า ถูไถ เหมือนจะทำแท้งเราด้วย <laughs> ทุกซอกทุกมุมง่ำขาง่ำ ทุกง่าม ประมาณนั้น เอ๊ะนี่เราเสียงดังหรือเปล่า เขานอนกันอยู่ นี่ไงมันจะมีร้านขายของขายขนม ขายน้ำแล้วก็ขายอาหาร อยากจะไปกินบิบิมบับจังเลยแต่ยังไม่หิว ก็นะคะก็ วันนี้ก็เดี๋ยวรอผมแห้งก็ไปละ แต่ไม่เข้าละไอเตาอบเนี่ย ร้อนเกิน มันก็จะมีแบบหลายองศาแล้วก็จะมีแบบ หินร้อนข้างใน บางห้องก็จะไม่มีอะไร ก็ร้อนเฉยๆร้อนไปอย่างนั้นเอง เนาะ ก็แค่นี้ละจ้า บีบุย เดินออกมาก็คือว่า ฟ้าครึมๆแล้วเนาะ ไม่หิวอะแต่คืออยากกินอะไรก็ไม่รู้ กิน Dairy Queen ป้าตรงนั้น ก็เราซื้อคูปองเข้ามานะก็จะประหยัดไป10 บาทมั้งไม่แน่ใจแล้วก็จ่ายเพิ่มอีก67เพราะว่าขัดตัวแล้วก็ กินโทฟูซุปไปเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กลับบ้านมาเจออันนี้จ้าอร่อยมากกินได้ นี่มันบ้านหรือร้านขนมจีน <laughs> Good night everyone.